ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับคอนเลสนะครับ ในเกม Minecraft นะ ก็เอ้ยกลับเข้าไปใน โลกเดิมดีกว่า ลืมเข้าเลย นะ ผมเผลอลืมเข้าก็มาอยู่กับ อันนี้นะครับก็อาจจะ ทำให้ทุกท่านนะครับ อาจจะ อาจจะแคสไม่ค่อยมันนะครับ นี่ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราทำไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ตัดคลิปไปนะครับ ในคลิปที่แล้วคลิปนี้เราก็จะมา แคสอย่างจริงจังนะครับนะครับ นะครับ นี่ก็บ้านไปได้ ไปได้ไกลแล้วนะครับ ก็เริ่มแล้วนะก็ได้ทำกระจกไปแล้วนะ ก็ดูซิว่าเรายังมีกระจกอีกไหมนะครับ ไม่มีครับเราได้เผาเหล็กไว้นะครับ ได้ไปเหมืองมา ก็อาจจะทำอะไรไปก่อนเยอะนะก็ นะครับ ก็อาจจะขอโทษทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่า มันอาจจะทำให้คลิปยาวน่าเบื่อนะครับ ทุกท่านอาจจะ ทนดูไม่ไหวนะ ใช่ไหม นะครับ ผมก็จะ ไม่ก็อาจจะเร่งรีบนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แคสเกมนะเนื่องจาก ผมกำลังแบบฝึกการแคสนะครับให้มันแบบ อันนี้นะมีสีสันมากขึ้นนะมีสไตล์นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางนะครับ เนื่องจากผมเล่นเกม Minecraft ไม่เป็นด้วยนะครับ ก็ อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงนะที่ทำให้การแคสของผมนั้น อันนี้นะครับ ไม่ค่อยเออนะครับ ก็นะครับ วันนี้เราก็จะมาตีวัวสักหน่อยนะเพื่อทำเกราะเพิ่มนะครับ เป็นเกราะหนังสัตว์ นะครับนะพูดคำว่าสัตว์ นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เฮ้ยใจเย็นนะมาได้เนื้อนะครับ เราก็อุดมสมบูรณ์นะครับ บ้านเราก็จะเป็นบ้านอย่างตัวอย่างด้านบนนะครับ ก็จะเป็นบ้านที่ ไม่ ดูหรูหราอะไรมากนะครับ นะครับ เนื่องจากเป็น part ฝึกหัด เลยว่าได้นะ ก็นะครับ ก็เคลียร์หนังมาเก็บนะครับ นะส่วนตอนนี้ก็ได้เวลาไปตัดไม้เพิ่มนะครับ เราก็ไปตัดไม้กันดีกว่าครับ ขอเป็นทำเป็นขวานเหล็กดีกว่านะครับ ช่วงนี้ ด้วยการที่เอ่อ อาจจะน่ารำคาญนะครับ ก็ นะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ เราก็จะมาทำขวานเหล็กกันนะครับ ก็ นะก็ช่วงนี้ก็จะพูดเพราะนะครับ นะครับ พูดเพราะเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับ แนวของผมเนี่ย ก็อาจจะมีคำหยาบมั่งนะครับ ในเกมที่มัน อันนี้นะครับก็ ผมได้คิดที่จะทำคลิป Infest นะครับ Station Station นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็เป็นเกมผมก็จะแนะนำเกี่ยวกับเกมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้แคสนะครับ เพิ่งได้โปรแกรมใหม่มาอัดนะครับ ผมใช้โปรแกรมอัดก็คือ Camtasia Studio นะครับ เพราะว่า Action เนี่ยผมไม่มีปัญญาซื้อ มันถูกก็จริงแต่ผมไม่มีเงินนะครับ นะเอาเงินไปทำอย่างอื่นหมดแล้ว ไม่ต้องถามว่าอะไร เก็บไม้โอ๊กไว้ด้วยนะ ผมไม่รู้วิธีทำรั้วนะ ไม่ได้ดูนะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมบอกนะครับ ถ้าทำรั้วยังไงนะครับ ว่าเรียงเป็นแนวนอนหรือแนวอะไร เดี๋ยวเราลองทำกันนะ ก็ รีบตัดไม้ดีกว่าเนาะ เจียว เจียวไอ้พวกแกะโง่นะครับ ผมชอบกินเนื้อแกะนะครับ เนื้อวัวก็ชอบนะครับ แต่ไม่ค่อยกินนะ ก็โอเคนะครับ นั่นก็เป็นกระต่ายตื่นตูมนะครับ นะครับ เร่ง speed fiber นะครับ นี่เร็วที่สุดแล้วใช่ไหมโอเคนะครับ อืม นะครับ กด ดับเบิลยู ดับเบิลยู ใช่ไหม เร่งความ นี่คือเร็วที่สุดแล้วนะ โอเค ตรงนั้นก็มีลาวานะครับ ผมไม่รู้ไว้ทำอะไรเหมือนกัน ไฟแช็กเขาทำยังไงนะ นี่ผมไม่มีความรู้เลยนะเล่นเกม ไฟแช็กเขาทำยังไงวะ นอนก่อนแล้วกัน นะครับ ก็อาจจะเป็น ช่วงที่เร่งรีบนะครับ ก็คลิปหนึ่งผมก็จะไม่อัดนานมากนะ ท่านจะได้ดูแบบ อยากให้ดูแบบจบคลิปเลยนะครับ แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ เอาไฟแช็กมานะครับ ผมจะทำไฟแช็กมา ไฟแช็กก็ใช้เหล็กใช่ไหม เนี่ยไฟแช็ก เฮ้ย ผมไม่รู้อะ ไฟแช็กก็ทำกันยังไงปะ นี่ไฟแช็กก็ทำกันยังไงเนี่ย อ๋อ ไฟแช็กก็ทำกันยังไง ช่วยผมทีไฟแช็กนะ โอ้โห ไฟแช็กก็ทำกันยังไงวะ ไม่รู้ ก็ไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ ก็เป็นทำดาบเหล็กดีกว่า เหล็กเราเยอะนะครับ เก็บไปของพวกนี้ โอเคนะครับเราก็จะมาดูบนบ้านนะครับอยากให้บ้าน เป็นสีอื่นมั่งนะครับอาจเป็นบ้านเป็นไม้เลยก็ นะครับจะลงมาไงวะ เออนะ เราก็นะครับจะพยายามพูดให้ดังนะครับเนื่องจากไมค์ผมไม่ค่อยดี โอเคนะครับเราก็ได้ไม้มานะครับเป็นไม้ต้นโอ๊กนะครับเราจะเป็น ช่อง แบบนี้นะครับ เพื่อให้บ้านแบบดูดีนะครับมีราคานะ ก็ทำไปเลยนะครับคิดอะไรได้ก็ทำเป็นเกมที่ เน้นให้เราคิดนะครับ สำหรับผมนะ นี่นะครับ ก็เป็นบ้านประมาณว่า นะครับก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับในช่วงแรกๆนะครับ ก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคนเรามันพัฒนากันได้นะ ไม่มีใครหรอกครับที่ เริ่มแรกก็ดีเลยนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับคิด เก็บไปคิดนะครับสำหรับ ใครที่เพิ่งเริ่มแคสเหมือนผมนะครับ ก็นะครับเราก็จะทำกันนะครับโดยการเรียงนะครับให้ไม้นั้น ดูดีนะครับทั้งด้านบนด้านนอกนะครับ โอเคนี่ก็เป็นไม้โอ๊กนะครับหาตัดได้ง่ายมาก ก็นะครับ โอเค บ้านใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่อาจจะทำอะไรมากนะ นี่ เฮ้ย นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ บ้าน บ้านของเรานะครับ เฮ้ยทำไมเมาส์มันทีเดียวมันวางให้ถึงสอง มีโปรโมชั่นหรือไง โอเคนะครับโอ้โห ตีนานแล้วเกิน โอเคนะครับใกล้เสร็จแล้ว เอ๊เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลยไม่ใช่ นะครับ ก็นี่นะครับก็เราก็จะมา ทำกล่องครับอุ้ยแต่ว่าผมว่าจะทำเป็นไอ้บันไดแล้วก็เรียงเรียงเป็น เนี่ยแต่ว่าคงไม่ต้องหรอกเนาะเพราะว่า เปลืองไม้ครับ ก็ part นี้ก็อาจจะจบ ไม่หลาย part มากแต่เราจะไปเล่นแบบ hardcore กันใน ในวันที่ว่างนะ นี่นะนี่วางมันแบบนี้เลย นะ เฮ้ยเร็วเข้า เอาอีกแล้ว คลิกทีเดียวมันให้ถึงสองอยู่แล้วนะ ก็กดละวาง เว้น โอเค จะเอาอะไรเนี่ยฮะเจ้าไม้นะครับ ก็ นะครับ อาจจะดูน่าเบื่อนะครับ ก็ นะครับ ก็ต้อง นะครับ ก็ต้องทำคลิปนะครับ ผมพยายามทำให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอ นะครับ อ่ามันจะ ไม่ดี นะครับ ไม่ดีมากนะ แต่ก็เรารู้ว่าเราทำ ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ นี่คือดีที่สุดแล้วแหละนะ บางคนอาจคิดในใจนะ นะครับ ถึงจะมีคนดูไม่มากนะ ก็ ยังต้องทำต่อไป ถ้าเป็นสิ่งที่เราอยากทำนะ ต่อไม่ให้มีคนดูเราก็ต้องทำ นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวฟ้าวอาราเล่เลยนะครับ นี่ เสร็จแล้ว บ้าน แสนกาก ของเรา พอดีเลย โอ้โห ตึ๊ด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 เออ นะ เสร็จแล้วนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นการทำรั้วนะครับ ผมไม่รู้วิธีการทำรั้วนะครับ ก็อาจจะทำลวกๆไปเลยนะ คลิปแบบนี้นะครับ ก็ อย่าถือสากันเลยนะครับ ก็ ในการที่เล่นเกมแบบนี้ไม่เป็น เล่นเกม Minecraft ไม่เป็นนะ ก็ดูงี่เง่ามากที่เล่นเกม Minecraft ไม่เป็น ก็ทำรั้วไงเนี่ย ใครก็ได้ช่วยบอกข้าทีนะครับ รั้วเนี่ยมันต้องใช้ไม้สติ๊กใช่ไหม ไม่รู้ว่ามันทำยังไง ไม่รู้จริงๆนะ อ๋อ อย่าเลยแล้วกัน โอเคนะครับ เราก็จะ ใช้เป็นไม้โง่ๆแล้วกันนะครับ สร้างเป็นรั้วก่อนนะครับ เนื่องจาก part นี้ ก็นะครับ ก็แบบนี้แหละ นะ ถ้าเราทำไม่เป็นเราก็ ครับ ทำให้มันขังวัวได้ก็พอนะครับ โอเค เราจะเอาข้าวไปล่อวัวกัน โอเคนะครับ เราจะสร้างคอกสัตว์ตรงนี้นะครับ ผมคิดอะไรดีๆออกนะครับ คอกสัตว์ที่ดีนะครับ ต้องขุดดิน เฮ้ย เฮ้ย น่าจะทำเสียมนั่นแหละ เสียมเหล็กไปเลยเป็นไง นะ แต่มันช้าเหลือเกินนะ เวลาทำอะไรเนี่ย ผมเป็นคนรีบร้อนนะ เสียม เออ นั่นแหละ ให้มันได้อย่างนี้สิ โรบิน โรบินใครวะ ไม่ใช่ในวันพีซนะ ก็ ก็อาจจะทำคลิปที่มีสาระนะครับ เกี่ยวกับวังพลวันพีซนะ ก็มีคนทำเยอะนะครับ เราก็จะทำในสิ่งวันพีซที่เขายังไม่ได้ทำนะครับ ก็ไม่ได้ไปแย่งหรืออะไรนะครับ เพื่อให้คลิปของผมนั้นไม่ได้มีแต่ cast เกมนะครับ ผมบอกซะที่ไหนว่าผมจะ cast เกมอย่างเดียวฮะ ใช่ไหมล่ะ นะ คนคลิป channel ผมต้องมีหลายอย่างนะ ก็อาจเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับผมนะ แต่อาจจะไม่ดีนักนะ แต่มันก็ดีแล้วนะครับ ก็นะครับ เราก็นะได้มาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการขุด นี่เสียมเหล็กเลย เฮ้ย ยังไม่เร็วเลย ต้องเสียมไดมอนด์หรือเสียมทองเลย เอ้า ชิบหายแล้วเลยโอเคนะครับ ก็รีบทำมาเลยนะครับ เพราะผมมีนัดเนี่ย เฮ้ย มีนัดอะไร นะครับ ก็นี่นะโอ้ เล่นเกมไหมครับ ทำรั้วไม่เสร็จ โอ้ ชีวิตข้างหน้าเศร้า เราจะขังแบบ เป็น เป็นแบบขังแบบนี้อะไรนะ นะครับ ก็จะให้วัวลงมาอยู่ในนี้ เป็นคอกนะ คอกวัวนะครับ ก็เราจะทำอะไรกับวัวมั่งนะครับ ผมก็จะฆ่าวัว เลี้ยงแล้วก็ฆ่าเป็นไงล่ะ แต่มันจะไม่มีวันสูญพันธุ์นะครับ ไม่ต้องกลัว เราก็จะเป็นคอกดินธรรมดา ไม่ได้หรูหราอะไรอีกแล้ว นี่นะครับ นะครับ ไม้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็เออนะครับ เราต้องหาวิธีเอาตัวรอดนะ นี่นะ โอเค โอเคมืดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคไม้หมดแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับก็อาจจะพูดไม่ค่อยแบบมันนะครับ อ่าไม่มีอินเทรนอ่ะแบบ พูดยังไงมันก็พูดไม่ได้ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับเรื่องจริงนี่คือพูดมากสุดสำหรับผมนะวันหนึ่งพูดไม่ถึง ไม่ถึงหมื่นคำเอาคนเราวันหนึ่งพูดถึงหมื่นคำไหมวะ เออ มันก็ไม่ถึงมั้ง นะผมพูดไม่ถึงหมื่นคำจริงๆครับผมนับเดือ ตอนนั้นผมก็จะนั่งน้ำลายยืดไม่ใช่นั่งเงียบ นี่ครับเราก็เสร็จแล้ว นี่ดูดีแล้วเนี่ยนะดูดีจริงๆนะผมจะพยายามให้มี entertain นะครับ entertain เฮ้ยประตูมันจะปิดให้ไหมอ่านอนในห้องนอนดีๆของเรา โอ้ยตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ กับช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นนะครับ ก็นะครับเราก็มาทำกันต่อเลยนะครับ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะทุย นะ ก็นะครับอาจจะดูปัญญาอ่อนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ปัญญาอ่อนนะ ก็อยากให้ทุกคน ดูแล้วสนุก What What the fuck นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับ ตัวกูเตี้ยแต่ไม่สงสารกูเลย เฮ้ยอย่าฆ่ามึงมาเจอกัน อ่ะ โอ้ จริงๆผมก็ตายแล้วแหละมั้ง ถ้าเจอมันเนี่ยอย่าจ้องหน้ามันเมื่อกี้จ้องแล้วมันไม่มา พอตอนเช้ามันคงไม่ถูกกับตอนเช้าผมว่างั้น เฮ้ย อยู่ตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามีหลุมโง่ๆอยู่ตรงนั้น คือหลุมอะไรกัน โอเคนะครับก็ นี่เป็น คอกเลี้ยงวัวที่ดูดีที่สุดในโลกนะ เราจะทำเป็นประตูเลยเป็นประตูบ้านเอามาปิด นะเพื่อไม่ให้วัวออกนะมันออกไม่ได้หรอกผมว่า หรือว่าได้วะ นี่ แข็งแกร่งนะครับและทนทานนะ นี่แน่นะครับต่อไปเร็วๆนะครับคลิปจะได้แบบอัพไวๆให้ท่านได้ดูนะครับ ก็ผมก็จะค่อยพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนวันนี้อาจจะไม่สนุก แต่มันต้องมีสักวันนะครับ ที่มันจะสนุกนะครับ อ๋อเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอาข้าวมาหนึ่งอันสิ โอเค มานี่ ใจเย็นใจเย็น นี่คือวิ่งไวที่สุดแล้วนะครับมา ยึบ เก็บมาเก็บมาเก็บมานะ ที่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 ไม่อยากเอาเยอะเพราะขี้เกียจปลูกอะ ขี้เกียจไปฆ่าสเตตันสติลกัน เนี่ยอุ๊ช่างมันช่างมันนะ ก็อาจจะหยาบนะครับขอโทษขอโทษขอโทษท่าน โอเคมานี่เร็ว มอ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  มอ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 นะ มานี่แล้วเจ้าวัวน่ารักมันคือหมูต่างหากไม่ใช่ มาเร็วแล้ว เจ้าวัวโง่ทั้งหลายเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นเฮ้ย มอมอ มอมอมอ บอกให้มา อืมเออ ต้องมาไถหญ้าให้โอ้ยพูดคำหยาบอีกแล้วนะ สงสารมั่งเออไม่อยากพูดคำหยาบอยากให้ทุกคนดูได้ทุกเพศทุกวัย ไม่เคยเข้าใจเลย เอาเอาเอาแล้วไม่ไม่อย่าเพิ่งใจเย็น ครับ นี่ไง เสียใจด้วยเจ้าวัว นายจะไม่มีวันได้ออกไป โลกภายนอกนะ เฮ้ย วัว นายจะฉลาดเกินไปไหม ฉันถามจริง จะหาเพื่อนมาอยู่ให้ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเพื่อนมาให้วัวอยู่ ไม่อยากให้มันอยู่คนเดียว นะครับก็ มาประตูมา เอามา เฮ้ยยิงยากยิงยากจริงชีวิตนะครับ เนี่ยได้ประตู รุ่นแรกมาก็ไม่เป็นไร อ๋อของว่าวัวยังไม่ออกนะเจ้าวัวน้อย มันน้อยตรงไหนนะ เป็นไง นะครับ เจ้าวัวโครนะครับ อ่า มันต้องทำให้สวยมากนะครับ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ทุย โอเคนะครับครับครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะความโง่เง่าของผมนะครับผู้อย่าด่าตัวเองมากนะ ให้กำลังใจตัวเองหน่อยนะเป็นไง เป็นครอบครัวที่ นะครับเป็นครอบครัวที่เกินคำบรรยายนะครับขอวัวอีกตัวนะครับเดี๋ยวมันเหงาเอาเยอะๆนะครับ ทุย นะครับหมาน้อยมานี่ พูดถึงหมาไม่เห็นหมาเลยนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้ เร็วๆสิ เร็วๆเร็วๆเข้าเร็วๆเร็ว อยากกินจริงก็เปล่าเนี่ยมามามาวิ่งวิ่งวิ่ง แกมาด้วย มาเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเข้า เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเซ ขอร้องเลยเอออย่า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 กูยังไม่อยากตกหลุม ตกหลุมรักนะไม่ใช่ ไปเฮ้ย เข้ามา เข้ามา come on come on boy นะครับ come on โคนะครับ เอา อ่ะกินเยอะๆจะได้โตไวๆแค่นั้นแหละ อยู่กันที่นี่นะ ก็อยู่กันที่นี่นะ อยู่ที่เนี่ย แสนสุขแล้วเราไม่ฆ่านายหรอกเราพูดเล่น นี่คือโลกของผม นะครับคือโลกแห่ง Minecraft นะครับท่านจะทำอะไรก็ได้นะครับ ก็ขอมีข้อคิดก่อนจบนะครับนี่คือ การจบของผมแล้วแหละเพราะว่าผมก็คงทำได้แค่นี้นะครับไม่เหมือน ผู้ที่เซียนเกม Minecraft นะครับผมไม่ ไม่สามารถทำสิ่งใหม่ๆเช่นลงมอดวันพีซลงอะไรได้นะครับ ผมก็ลงมอดเป็นนะครับแต่ก็ อาจจะไม่มีความสามารถในการเล่นที่ดีนะครับผมเล่นไม่เก่งหรอกครับการแคสเกมไม่ใช่ว่า เราจะต้องเล่นเก่งนะครับ นะครับก็การแคสเกมนั้นเราแคสเพราะ เราอยากแคสนะครับ ไม่มีใครบังคับให้เราแคสนะครับ ก็นะครับ เราสามารถแคสได้นะครับ นะครับ แล้วข้อคิดดีๆนะครับที่จะบอกเมื่อกี้นั่นก็คือนะ ท่านไม่จำเป็นนะครับที่จะ ต้องแคร์กับ สิ่งที่ทำให้ท่านนะครับหมดหนทาง cast นั่นก็คือ คอมเมนต์ที่อาจจะทำร้ายจิตใจท่านนะครับแต่ก็อย่าไปแคร์นะครับ นะครับทำไมต้องแคร์คนที่กว่าจะดังได้เขาก็ต้องเจอมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ ก็ขอฝากไว้ก็คือนะครับขอให้ ใครที่ cast ก็ขอให้ดังนะครับถ้าดังแล้วก็อย่าลืมผมนะครับถ้าใครที่ดูนะ ก็สำหรับวันนี้นะก็ต้อง ขอ say goodbye นะครับก็จบแล้วนะครับกับ เกม Minecraft นะครับโปรเจกต์แรกของผมเออ cast เกมจบสักที ซึ่งนะครับส่วน Battlefield ใครอยากดูก็เม้นได้นะครับส่วน Infestation ผมน่าจะได้ cast นะครับส่วนคลิปต่างๆอีกมากมายรอท่านอยู่ถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ say bye นะครับก็แล้วเจอกันนะครับผมนะครับคอนเลนนะครับอยู่ในใจท่านทุกคนเสมอ